นี้เรามาเล่นเกม Five Nights Security Breach ใน Roblox ครับ ก็ port มาจากในคอมนะ แต่ไม่ใช่เจ้าของเดียวกับในคอมเหมือนเป็นแฟนเกมที่สร้างขึ้นมาใหม่ขึ้นมาครับ วันนี้ผมก็มาเล่นเกมนี้ครับ ซึ่งเป็นเกมที่ผมมาดูใน YouTube แล้วเห็นเกี่ยวกับ Creative Roblox เล่นกันวันนี้ผมก็เลยอยากมาลองเล่นสักครั้งหนึ่งดู แต่อันนี้ผมรู้แล้วนะว่าเนื้อเรื่องของ Freddy ในคอมมันเป็นยังไง ผมก็อยากมาลองใน Roblox บ้าง ก็ไปเลยแล้วกัน
Showtime already? I am experiencing a malfunction.
อันนี้ถ้ามีตัวละครหลัก
The recharge cycle is not complete.
ก็จะ มีหลายตัวนะ ไม่ว่าเฟรดดี้
You shut up?
มอนตี้
Who said that?
ชิ กะลอสซา
I did.
เน่
Do not see you.
แล้วก็ แกลลี่
Okay, listen.
แต่ตัวหลัก
We're sleeping, so I opened the stomach hatch and climbed inside.
ที่ เราจะเล่น ก็คือแกลลี่นะ
My stomach hatch? That place is reserved for oversized birthday cakes and piñatas.
นาย อยู่ในท้องฉันอย่าง นั่งเลย แกลลี่
It is not a safe place.
ก็ประมาณนี้ที่เขาพูดกัน
There you are.
นั่นไง
Scanning complete. How odd.
สแกน เรียบร้อย
Your guest profile is unknown to me.
ฉันไม่รู้ ว่าโปรไฟล์นายในที่นี้คืออะไร
Who are you?
นายเป็นใคร
I'm Gregory.
ฉัน กากอรี่
Gregory.
กากอ รี่
I will notify the main office. Huh.
เราหา นายไม่เจอใน
Connection error.
It's her.
ระบบฉันไม่เห็นมีเลย
She cut you off. She's not going to let you call for help until she finds me.
อันนี้ก็ คือยามนะ ยามกำลังไล่ตัวเรามาอยู่
Who is looking for your mother?
จำชื่อไม่ได้แหละว่าชื่ออะไร
I hear footsteps.
วันนี้เราอยู่ในเกมแล้วนะ Look out window
That is the security guard. She can help.
แต่ก็เห็นเธอ
No, no,
นะ
don't trust her.
Why not?
ยามคนนั้น หายไปไหน
Don't know who she is, but she's trying to get me. Isn't there some other way for you to communicate with me besides talking so loudly?
นี่ก็จะเป็นเฟรด ดี้นะ
Take this. It is a novelty Freddy Fazwatch.
เอแฟกวอต
What was that?
I am sending you an encoded message.
เป็นนาฬิกาที่ติดข้อมือเรามา เอาไว้ดูอะไรพวกนี้ ดูแมป แต่ในเกมนี้ไม่น่า
Hello, Gregory.
ทำถึงขนาดนั้น
It is me, Freddy. I will escort you to the main entrance.
สวัสดีแกกอรี่
However, I am unable to leave this.
ฉันเองเฟรด ดี้ อันนี้เขาจะ พูดเกี่ยวกับ
You should have no problem. There is a button on the wall that will open the door to the back.
ว่า จะพาเราออก จากที่นี่ ประมาณนั้น กด Y นี่นะ เราต้องออกไปจากห้องเฟรดดี้ แล้วก็พาเฟรดดี้ออกไปจากห้องนั้น ลืมเก็บกล่อง อันนี้ก็จะถอดแบบมาจากในคอมเลยนะ แต่จะไม่เหมือนเป๊ะ 100% อย่างน้อยก็ประมาณสัก 70-80% นะ ประมาณนั้น ที่เซฟนะ แต่ในเกมนี้น่าจะใช้ Robux ซื้อ หลอกข้างล่างก็คือ stamina วิ่ง
Thank you.
ขึ้น
Your hair is beautiful. Your tail is
ห้องลอสเน่ก็คือตัวหมาป่า เดี๋ยวเราเดินไปต่อกันเลย รายละเอียดเขาดีนะ แต่ทำไมแสงไฟแฟลชไม่มา <laughs> ทุกคนเห็นกันไหมครับ อันนี้น่าจะเป็น Easter egg The Good Afton วิลเลียมหรือเปล่า ผมจำชื่อไม่ได้เหมือนกัน ผมเล่น Five Nights 1จบมานะ เห็นไหม <laughs> Five Nights อื่นยังได้ไม่จบ น่ากลัว นี่ห้องของชิกะนะ สวัสดีคุณผู้ชม เหมือนห้างเลย เป็นร้านเกม <laughs> ร้านเกมต่างประเทศ มอนตี้ไม่เปิด Out of the order ก็คือยังไม่เปิดห้องประมาณนั้น หรือปิดปรับปรุง เราชาร์จแม็กก่อน โอ้ ชาร์จแป๊บเดียวนะเนี่ย แต่ทำไมเปิดไม่ได้ <laughs> คราวที่แล้วหาไม่เจอ <laughs> แต่เมื่อกี้อัดไปรอบหนึ่งแล้วนะ แต่มัน <laughs> ลืมอัดเสียงด้วย
Now, please come let me out.
ไม่ต้องกังวลว่าเถอะพี่เล่นลื่นประมาณนี้ ลื่นไหล <laughs> ตาที่แล้วหาวุ่นเลย
Way to go, superstar!
มาเปิดห้องให้เฟรดดี้แล้วนะ
I knew you could do it.
อันนี้เฟรดดี้ก็จะบอกเราว่า
I'm going to get you out of here.
เราควรไปทาง ไหน
Climb back into my chest cavity.
ถึงจะ ออกมาจากที่นี่ได้
There is still time, but we must hurry. If I am spotted, I will certainly be taken back to my room. I will escort you to the main exit through the utility tunnels. It is the safest path.
Okay, but you better be careful moving around. I don't want to be crushed and twisted into a meat pretzel.
โอเค How to use Freddy ก็คือใช้ Freddy ยังไงกด E เพื่อเข้าไปในตัว Freddy ประมาณนั้นนะ อันนี้เราอยู่ในตัว Freddy แหละ เหมือนหน้าจอข้างบนจะแตกๆเลยนะ แต่ก็น่าจะไม่แตก <laughs> ถ้าเป็นอะไรพ็อปที่เขาทำขึ้นมา น่าจะลงไปทางใต้ดินนะ แต่ตัวเฟรดดี้นี่แข็งมากเลยนะ แต่ทำไมรู้สึกว่าเหมือนยืนทีโพส <laughs> เหมือนยืนทีโพส
Hello, little boy. If you're down here, say something.
เอ้า อันนี้ก็ทีโพส ด้วย
She's down here. We have to go back.
<laughs>
Do not worry, Gregory.
ไม่มี แอนิเมชันเลย
Even if we are spotted, you are safe with me.
แต่ทำถึงขนาดนี้ก็ดีแล้ว นะ
She would never suspect we are traveling together.
ผมว่า
However, we should still do our best to avoid her.
เป็นผมผม ก็ทำไม่ได้แบบนี้ ว่าดี ตบมือให้
If I am sent back to my room, we will never get to the lobby before midnight.
อันนี้น่าจะเที่ยงคืนนะจากที่คุยกันจากเมื่อกี้กับเฟรดดี้
I feel you are broken.
Don't worry about it. I'm fine.
No, I feel that something is wrong. I am taking you to the first aid.